รอบรั้วปีศาจแดงประจำวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรวมถึงสาวกลีดยูไนเต็ดความรู้สึกคงประหลาดนิดหน่อยเพราะมีไม่บ่อยครั้งที่โปรแกรมลีกจะควบรวม สอง เกมติดต่อกันแต่มันเกิดขึ้นแล้วในซีซั่นนี้ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเหตุสุดวิสัยเมื่อช่วงต้นซีซั่นทำให้การวางโปรแกรมของทางพรีเมียร์ลีกมีความไม่สมประกอบเกิดขึ้นคือไม่ใช่แค่เคสของปีศาจแดงกับยูงทองเท่านั้นที่ต้องมาพบกัน สอง เกมติดในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเพราะอย่างเคสใหญ่อย่าง สอง ทีมลุ้นแชมป์อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ยังไม่พบกันเลยทั้งสองนัดเย้าเยือนทั้งที่โปรแกรมลีกเดินทางผ่านครึ่งฤดูกาลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนครับว่าการที่ไอ้ปืนใหญ่กับเรือใบสีฟ้ายังมีเกมที่ต้องพบกันเองอีกสองนัดทำให้กูรูฟุตบอลต่างประเทศยังไม่ได้กาชื่อทีมของเป๊ป กูเดโอล่าออกจากการป้องกันแชมป์ไปเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจนถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ในทางปฏิบัติแล้วนั้นยังสามารถแอบหวังเล็กๆได้แต่ในข้อเท็จจริงเชื่อว่าแฟนบอลของทั้งปีศาจแดงและสาลิกาดงคงไม่ได้คิดไปไกลถึงขั้นนั้นเพราะเป้าหมายเบื้องต้นของทั้งสองทีมคือการทำอันดับจบในพื้นที่ top four ก็ถือว่า mission complete แล้วโดยเฉพาะปีศาจแดงภายใต้กุนซือใหม่ใช้ไล่กว่าใครๆที่ผ่านมาอย่างเอริกเทนฮากถือว่าสำคัญมากๆที่พวกเขาจะต้องกำตั๋วกลับเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เพราะมันมีผลต่อทิศทางการทำทีมรวมถึงทิศทางการเสริมทัพในอนาคตอย่างมหาศาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถือว่ามี สอง ช่องทางให้เลือกในการจะกลับไปเล่น ยู ซี แอล นะครับหนึ่งคือการทำอันดับให้จบ top four ในเกมลีกหรือไม่ก็ช่องทางพิเศษคือการต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองให้ได้ซึ่งถ้ามองความยากง่ายก็ต้องบอกว่าช่องทางผ่านเกมลีกน่าจะง่ายกว่าเพราะในยูโรปาลีกนั้นอย่างแรกเลยคือต้องตัดกับบาร์เซโลนาที่แม้จะเป็นบาร์ซ่ายุคที่กำลังปรับปรุงใหม่ของชาบีเอร์นันเดสก็จริงแต่ในแนวทางฟุตบอลถือว่ามีความยอดเยี่ยมในตัวแถมซีซั่นนี้บาร์ซ่ายังมีโอกาสสูงมากที่จะได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ลาลิก้าจากผลงานเกมลีกของพวกเขาที่นำจ่าฝูงโดยมีแต้มห่างจากเรอัลมาดริดพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันเชื่อว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถึงตอนนี้ก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรอีกต่อไปเพราะต้องยอมรับว่านับตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามาสร้างทีมจนถึงวันนี้กุนซือชาวดัตช์ได้นำเอาความเชื่อและความศรัทธากลับคืนมาสู่องค์กรที่เคยล้มเหลวอย่างหนักเมื่อซีซั่นก่อนให้ฟื้นคืนมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนจะไปมองอื่นใดปีศาจแดงต้องเดินหน้าในพรีเมียร์ลีกซึ่งภารกิจตรงหน้าคือเกมวันอาทิตย์ไปเยือนลีดยูไนเต็ดที่ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนประเด็นหลักๆที่เทนฮากถูกสื่อยิงคำถามใส่ในการสัมภาษณ์งวดล่าสุดคือเรื่องความพร้อมของนักเตะสามคนอย่างอองโตนี่มาซิยาลอันโตนี่และสกอตแม็กโทมิเน่ซึ่งไม่มีชื่ออยู่ในทีมนัดล่าสุดที่เสมอกับลีดเมื่อกลางสัปดาห์ว่าจะสามารถมีใครไหมที่พอจะกลับมาได้ในเกมวันอาทิตย์นี้ซึ่งเทนฮากก็ระบุว่าเบื้องต้นยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนอะไรในประเด็นนี้และโดยส่วนตัวแล้วนั้นเทนฮากบอกว่าไม่ได้คาดหวังจากปัจจัยที่อยู่เหนือการควบคุมทว่าอย่างน้อยก็ยังมีแง่ดีตรงที่ว่าเขาไม่เห็นว่าทีมมีปัญหาใหม่ให้ต้องแก้ไขอะไรนักข่าวจึงยิงคำถามต่อเนื่องไปในข่าวเดียวกันว่าแบบนี้มีโอกาสไหมที่สามคนดังกล่าวจะพร้อมเจอกับบาร์เซโลนาในเกมเพย์ออฟยูโรปาลีกงวดแรกอันนี้เทนฮากก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับเรื่องตรงนั้น แล้วจากการที่ทีมยังคงเดินทางอยู่บนการแข่งขันทั้ง สี่ รายการ นักข่าวถามต่อเนื่องว่ามันกำลังส่งผลกับปีศาจแดงในช่วงที่เหลือของซีซั่นมากขึ้นแล้วใช่หรือไม่ เรื่องของอาการบาดเจ็บ ถ้าคุณดูเคสคริสเตียนเอริกเซนคุณจะเห็นว่ามันไม่ใช่ผลกระทบมาจากการมีเกมการแข่งขันเยอะ แต่ก็ยอมรับว่านี่คือฤดูกาลที่ยากลำบาก เพราะมันมีปัจจัยเรื่องฟุตบอลโลกที่เข้ามาแข่งขันในช่วงคั่นกลางฤดูกาลทำให้ผู้เล่นหลายคนต้องกำศึกหนักมากเกินกว่าปกติ กระบวนการเหล่านั้นมันส่งผลกระทบกับการทำงานระยะยาว ที่ผู้เล่นถูก overload เกมเข้ามาสู่ปฏิทินมากเกินไป เทนฮากยังได้บอกด้วยว่าปัญหาของผู้เล่นปีศาจแดงอย่างเอริกเซนเจ็บและมาซิยาไม่มีความพร้อมลงสนามนั้น จะกล่าวว่าเป็นผลพวงจากโปรแกรมที่เตะถี่มากเกินไปก็ไม่ได้ เพราะอย่างเคสเอริกเซนเจ็บเพราะถูกเข้าหนักจากผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ขณะที่มาซิยาเทนฮากใช้คำว่าไม่พร้อมเพราะเหตุผลเฉพาะตัว แต่ถึงอย่างไรเทนฮากก็เลือกจะมองว่าในเกมฟุตบอลระดับสูงสิ่งต่างๆพวกนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอาการเหนื่อยล้าหรือบาดเจ็บสำคัญคือคุณต้องหาขีดจำกัดของคุณให้เจอก็เท่านั้น จากนั้นนักข่าวยิงคำถามเฉพาะทางถึงเรื่องของการที่เทนฮากและทีมงาน สามารถชุบชีวิตเส้นทางอาชีพการเล่นของมาคัสแรดฟอร์ดและล่าสุดก็คือในรายของเจดอนซานโชซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเทนฮากและทีมงานสตาฟโค้ชดูจะต้องควรรู้สึกภูมิใจอย่างมหาศาลแน่ที่สามารถเสกสรรปั้นแต่งให้ทั้งสองคนที่ถือเป็นดารานักเตะอายุน้อยกลับมาเปล่งประกายอยู่ในเวลานี้ โดยเทนฮากเลือกจะใช้คำตอบด้วยการบอกว่าเพราะแบบนี้แหละงานที่พวกเขาทำจึงมีความน่าตื่นเต้นเพราะมันมอบโอกาสการทำงานให้กับคนหนุ่มๆและเราเองก็ได้รับพลังบวกมาจากพวกเขาสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวพวกเขาเองว่าจะรับในสิ่งที่เรามอบให้หรือไม่มันอาจมีบ่อยครั้งที่พวกเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่าแรงจูงใจ บางก็อาจต้องการแรงผลักดันและแน่นอนว่าบางครั้งมันก็คือเรื่องของการที่พวกเขาต้องการเห็นว่าแผนงานที่เรากำลังทำมันสร้างแรงบันดาลใจได้ขนาดไหนกุนซือชาวดัตช์ยังได้ระบุด้วยว่างานล่าสุดในเกมเจอกับลีดนั้นไม่ถือว่าง่ายเพราะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางจุดและมันส่งผลถึงเรื่องของความต่อเนื่องในการเรียนรู้วิธีการเล่นไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวามิดฟิลด์ตัวโฮไปจนถึงรายละเอียดในบางภาคส่วนอื่นๆในการนี้เทนฮากยังถูกถามถึงเรื่องของพัฒนาการของอเลฮันโด การ์นาโชซึ่งนักข่าวเลือกจะใช้คำว่าเป็นพัฒนาการที่คาดไม่ถึงมาก่อนตรงจุดนี้เทนฮากถูกขอนิยามการเล่นของเขานับตั้งแต่ช่วงก่อนฟุตบอลโลกและหลังฟุตบอลโลกเป็นต้นมาจุดนี้เทนฮากพูดแบบเปิดเผยว่าการ์นาโชทำได้ค่อนข้างดีและในเกมกับลีดแม้การ์นาโชจะดูขาดขาดในเรื่องจังหวะตัดสินใจสุดท้ายทว่าเทนฮากก็มองว่าการเล่นของการ์นาโชถือเป็นภัยคุกคามต่อแนวรับคู่แข่งรวมถึงยังสร้างโอกาสให้ทีมได้แต่เทนฮากก็ไม่ได้ชมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าการทำประตูก็ต้องมีด้วยเพราะในฐานะผู้เล่นเกมรุกการจบสกอร์ได้มันคือตัวตัดสินที่สำคัญเช่นเดียวกับแอสซิสต์โอเคแหละว่าหน้าที่พื้นฐานต้องไม่ขาดตกบกพร่องแต่ในฐานะผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเทนฮากเลือกใช้คำว่าที่นี่มีความคาดหวังที่มากกว่าแค่พื้นฐานทั้งการสร้าง impact กับเกมการมีสกอร์การพาทีมเก็บผลการแข่งขันแน่นอนคือประตูและแอสซิสต์ก็เช่นกันจากนั้นผู้สื่อข่าวเริ่มพยายามจะใช้คำถามที่สื่อไปในทางเสี้ยมสถานการณ์ประมาณว่าตอนเกมกับคริสตัลพาเลซที่การ์นาโชถูกเปลี่ยนลงมาและต้องถูกเปลี่ยนออกไปเพราะคาเซมิโร่โดนใบแดงรวมถึงเกมล่าสุดกับลีดที่นักข่าวบอกว่าเหมือนมีปฏิกิริยาที่ไม่เข้าใจการถูกเปลี่ยนออกซึ่งเทนฮากพูดขึ้นมาตอนกลางคำถามนี้ว่าไม่แล้วก็อธิบายต่อหลังคำถามจบว่าผมไม่คิดนะว่าเขาจะไม่เข้าใจเหตุผลของการตัดสินใจ แน่นอนว่าเขามี passion ซึ่งนั่นเป็นจุดแข็งของเขา ซึ่งเขาจะนำมาสู่เกม ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี การเชื่อมั่นในตัวเอง เพื่อให้มันช่วยควบคุมความเครียด ความกดดันจากเกม ผมมองว่าเขาเองก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทีมต้องมาก่อนเสมอ ผมคิดว่าเมื่อเขาถูกเปลี่ยนออกพร้อมอารมณ์แบบนั้น ความหงุดหงิดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ยอมรับมัน เมื่อถูกถามถึงเรื่องทัศนคติที่เทนฮากมักชื่นชมการ์นาโชอยู่เสมอ กุนซือชาวดัตช์บอกว่า อย่างแรกเลย ผมเชื่อว่าผู้เล่นต้องมีความกล้าหาญและกล้าลอง นั่นคือสิ่งที่เขาทำได้ดี เขากล้าจะเล่น กล้าจะลงมือทำสร้างโอกาส แต่สิ่งเดียวที่เกมล่าสุดเขาต้องทำให้ได้ คือการเอาลูกบอลใส่ตาข่าย จากจุดนี้ที่เทนฮากตอบมาในประเด็นเรื่องการ์นาโชจะเห็นได้ว่า เทนฮากดูจะพอใจในทุกอย่างที่การ์นาโชกำลังพัฒนาตัวเองไปให้ถึง และเลือกจะใส่ความท้าทายลงไป ผ่านถ้อยคำว่าเหลือแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่การ์นาโชต้องทำให้สำเร็จ จากการเล่นที่ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้ว นั่นคือการต้องทำประตูให้ได้ จุดนี้ถูกมองว่าอาจเป็นจิตวิทยาเล็กๆที่เทนฮากต้องการส่งถึงการ์นาโช และแฟนบอลอย่างเราก็ต้องมาคอยดูกันว่า มันจะส่งผลถึงการ์นาโชให้ทำสิ่งที่ยังขาดอยู่อย่างเดียวนี้ตอบสนองได้หรือไม่ ในส่วนของประเด็นเรื่องตลาดนักเตะที่สื่อยังคงทำรายงานต่อเนื่อง มีส่วนที่น่าสนใจเกิดขึ้นเมื่ออเล็กคุกนักข่าวฟุตบอลสายต่างประเทศรายงานว่าในเคสวิกเตอร์โอซิมเฮนที่ปีศาจแดงถูกโยงชื่อด้วยมาตลอดอาจไม่ใช่งานง่าย คือไม่ใช่งานง่ายในแง่ของราคา อันนี้เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะครับ แต่อเล็กคุกรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าเคสนี้เชลซีก็เป็นอีกทีมที่เริ่มหันเรดาร์มาหาตัวโอซิมเฮนโดยมีการวิเคราะห์กันว่าเชลซีจะต้องพยายามหาทางปล่อยโรเมลูลูกากูที่ปัจจุบันถูกปล่อยให้อินเตอร์มิลานยืมใช้งาน และในรายของโอซิมเฮนนั้นอเล็กคุกใช้คำว่าเชลซีกำลังจะเล่นดีลนี้ด้วยการใช้พลังด้านเงินทุนเข้าจัดการให้จบอย่างเร็ว ซึ่งนั่นจะเป็นกรณีวัดใจนักเตะเหมือนกันว่าสุดท้ายจะเลือกแบบไหนอเล็กคุกยังได้รายงานเพิ่มเติมถึงเรื่องของอนาคตระยะยาวของปีศาจแดง โดยมองว่าในมุมคิดของเทนฮากตอนนี้ เขาเชื่อว่าไม่ได้วางตัวผู้เล่นอย่างแม็กไกวดอนนี่ฟานเดอร์เบกและมาเซียว่าจะอยู่ในการทำทีมระยะยาวอีกแล้ว และน่าจะมีการผ่องถ่ายส่วนเกินเหล่านี้ออกไปให้เร็วที่สุด เพื่อการเพิ่มพื้นที่ภายในทีมให้ไหลลื่นต่อการเสริมทัพใหม่มากขึ้น ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสร อ้างอิงรายงานจากเจมี่แจ็กสันระบุว่า ความสนใจจากกลุ่มทุนกาตาร์นั้นคือเรื่องจริง และในความจริงยิ่งกว่าก็คือกลุ่มทุนกาตาร์ไม่ได้มาเล่นๆ แบบจะขอซื้อหุ้นส่วนน้อยเท่านั้น แต่ต้องการควบกิจการปีศาจแดงแบบ full option จัดเต็มทุกตารางเมตรของสโมสร เป็นการเข้ามาเทคโอเวอร์แบบเต็มระบบ เพราะพวกเขาต้องการจัดการทุกอย่างเองทั้งหมด ซึ่งข่าวชิ้นนี้ของเจมี่แจ็กสันถือว่าเป็นการหักล้างกับประเด็นข่าวก่อนหน้านี้ ที่มีกระแสว่าครอบครัวเกลเซอร์ อาจกลับลำเป็นการปล่อยขายหุ้นส่วนน้อย หรือขายแบบเหลือหุ้นเอาไว้กับตัวบางส่วนไม่ใช่ขายทั้งหมด เพราะมองว่าภายใต้การทำงานของเอริกเทนฮากอาจทำให้สโมสรมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น เพราะผลงานในสนามดูมีความหวังขึ้นมา ขณะเดียวกันเซอร์จิมแรดคลิฟก็ดูจะไม่ยกธงข่าวง่ายๆ แม้ในทางข่าวจะมีการเปิดเผยว่าเขามีสินทรัพย์รวมน้อยกว่าทางฝั่งของท่านชิคอัลธานี แต่สื่อรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟยังคงพยายามจะเข้ามาซื้อสโมสรจากครอบครัวเกลเซอร์ โดยการนำเอาบริษัทด้านการเงินระดับชั้นนำสองแห่งมาเป็นตัวช่วยในการประเมินมูลค่าแท้จริง ที่ไม่โอเวอร์เกินไปของสโมสร พร้อมกับยังมีหวังในแง่ที่ว่าบางทีกลุ่มทุนกาตาร์อาจซื้อไม่ได้ เพราะติดปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน กับการเป็นเจ้าของสโมสรเปแอสเชอยู่แล้วนั่นเอง เรียกว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ ถือว่ากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาสุกงอมใกล้ได้ข้อสรุปมากเข้าไปทุกที และ สาม เดือนนิดๆของฤดูกาลที่งวดใกล้ฉากจบเข้าไปทุกขณะตอนนี้ แฟนผีจะค่อยๆได้รับคำตอบในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นแล้วว่า สุดท้ายมันจะจบแบบไหน ทั้งเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสร และเส้นทางที่ยังคงเดินหน้าอยู่ใน สี่ รายการ จะไปได้สุดถึงขั้นไหนกันบ้าง ถือเป็นซีซั่นที่แตกต่างจากช่วงเวลาเดียวกันนี้ของเมื่อฤดูกาลก่อนอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะครับ